เขาก็คนเราก็คนย่นย่อหรือ เขามีมือเรามีหัตถ์ใช่ขัดสน เขาทำได้เราก็ทำได้ใช่อับจน เกิดเป็นคนไม่คิดสู้ดูใช่คน ธรรมะสวัสดีพี่น้องทุกท่านครับ ก็มาพบกับผมเช่นเดิมนะครับ สุรพัฒน์มีดหมอที่ช่องเผยแพร่วัตถุมงคลของครูบาอาจารย์ นะครับ วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันสำคัญทาง พระพุทธศาสนาอีกวันหนึ่งนะครับ ก็เป็นวันพระใหญ่ และก็เป็นวันอาสาฬหบูชา นะครับ ก็ตรงกับวันเสาร์พอดีพี่น้อง ทุกท่านก็ ตื่นเช้ามานะครับ ก็ได้ ไปทำบุญตามวิถีชาวพุทธนะครับ เพื่อ ขัดเกลาจิตใจของตนให้หมดจด จากเครื่องเศร้าหมอง มีโลภโกรธหลงเป็นต้น นะครับ ก็ วันนี้ก็เช่นเดิมนะครับ เช้าๆผมก็ได้มีโอกาสมาพูดคุย พูดจาทักทายกับพี่น้องนะครับ ก็ได้มีโอกาสนำ วัตถุมงคลของครูบาอาจารย์มารีวิวให้ พี่น้องได้ชมได้สัมผัสกับบารมีของ หลวงพ่ออย่างต่อเนื่องนะครับ โดยเฉพาะ หลวงพ่อเดิมและสายลูกศิษย์ของหลวงพ่อเดิมหลายๆท่านนะครับ ผมก็จะได้นำมา รีวิวให้ ทุกท่าน ได้ชมได้พิจารณากับ วัตถุมงคลที่คนที่มีความเก่าคลาสสิกมากๆทุกๆวันนะครับ โดยเฉพาะวันนี้นะครับก็ได้นำ มีดด้ามไม้ฝักไม้ขนาด เก้านิ้วนะครับ ถือว่าเป็นมีดที่มีความสวยงามมากๆนะครับ จริงๆแล้วมีดเล่มนี้มันจะอยู่ ก้ำกึ่งระหว่างมีดหลวงพ่อเดิมกับหลวงพ่อลุ่งนะครับ เพราะว่า แรกๆนี้หลวงพ่อลุ่ง นะครับ ท่านได้มีดำริในการตีมีด เมื่อ หลวงพ่อเดิมนะครับ ท่านก็ได้ไปเยี่ยมหลวงพ่อลุ่งนะครับ เพราะว่าหลวงพ่อลุ่งจริงๆแล้วก็ไม่ใช่คนอื่นไกล นะครับ เป็นลูกผู้พี่ผู้น้องกับหลวงพ่อเดิมนั่นเอง นะครับ เมื่อท่านไปเห็นหลวงพ่อลุ่ง ทำมีดนะครับ หลวงพ่อเดิม ท่านก็ได้ไปดูการทำไปศึกษานะครับ ในการทำตีมีดกับหลวงพ่อลุ่งเหมือนกัน นะครับ เพราะว่าหลวงพ่อลุ่ง จริงๆแล้วก็ถือว่าเป็น ปฐมบทในการสร้างมีด อันดับต้นๆของครูบาอาจารย์เช่นกัน นะครับ เพราะนั้นหลวงพ่อเดิมท่านก็ได้ไปเยี่ยมเห็น เพราะว่าที่วัดหนองสีนวล หลวงพ่อลุ่งท่านก็จะมีโรงตีมีดเองนะครับ โดย ชาวบ้านก็จะได้ไปช่วยตี นะครับ หลวงพ่อเดิมเมื่อท่านได้เห็นแล้วท่านก็ได้ นำ ไปศึกษาและ มีโรงตีมีดที่วัดหนองโพเช่นกันนะครับท่านก็ จึงได้ไปตีมีดเองนะครับเพราะว่าช่วงแรกๆมีดที่ หลวงพ่อเดิมท่านสร้างมา บางชุด ท่านก็ยังได้ นำ ไปให้หลวงพ่อลุ่งท่านอธิษฐานจิตด้วยนะครับเนี่ยช่วงแรกๆนะครับเพราะว่าฉะนั้นมีดเล่มนี้ผมก็จึงได้ มีโอกาสนำมาให้ พี่น้องได้ชมได้เห็นนะครับมันจะ เป็นมีดของหลวงพ่อลุ่งนะครับแต่จริงๆแล้วหลวงพ่อเดิมก็มีอย่างนี้เหมือนกันนะครับจะเหมือนกันเลย นะครับ แต่วันนี้ก็ถือว่าเด่นชัดมากนะครับ จะไปแนว มีดลูปของหลวงพ่อลุ่งนะครับ เพราะว่าหลวงพ่อลุ่งท่านก็ได้ไปศึกษา เกี่ยวกับวัฒนธรรมทางโซนภาคเหนือมานะครับท่านได้ไปสัมผัสมาก็ได้นำมาตี นะครับเนี่ย เพราะฉะนั้น เปลวเพลิงนะครับเสมาเปลวเพลิง กนกช่อโบสถ์ นะครับแล้วก็ เสมาหน้าโบสถ์นะครับนี่ก็จะชัดเจนมากเลย นะครับได้นำมาให้พี่น้องได้ชม ได้สัมผัสได้ศึกษากัน นะครับเพราะว่า มีดหลวงพ่อเดิมหรือว่าหลวงพ่อลุ่งนะครับความศักดิ์สิทธิ์จะไม่ต่างกัน นะครับ ถ้าจะกล่าวถึงพุทธคุณแล้วก็เหมือนเหมือนกันนะครับมีความเข้มขลัง ศักดิ์สิทธิ์เหมือนกันมากเลยนะครับเนี่ย นะครับวันนี้ก็นี่แหละตื่นเช้าขึ้นมานะครับก็ถือว่า ได้มีโอกาส นำวัตถุมงคลที่ เก่าธรรมชาติคลาสสิกมากๆนะครับมารีวิวให้ พี่น้องได้ชมได้เห็นได้สัมผัสกันนะครับ สวยงามนะครับ ร่องเลือด ลึกนะครับแล้วก็มี เล็บ เหมือนกับเล็บคว่ำเล็บหงายนะครับรอยเล็บจิกลงไป นะครับเนี่ย สวยงามนะครับ คาบไข่ความเป็นธรรมชาติ ชัดเจนนะครับเป็นเหล็กเก่าโบราณมากๆเลย นะครับ ก็ ต้องเรียนกับพี่น้องนะครับวัสดุที่ นำมาตีมีด ในสมัยโบราณ ก็จะเป็นพวกเกี่ยวกับ เหล็กเสาโบสถ์เก่า ตะปูสังฆวานอนนะครับซึ่งเป็นตะปูที่ยึด ไม้ภายใน โบสถ์ นะครับ แล้วก็ ตะปูลงศพนะครับเวลา มีการเผาศพอะไรเงี้ยสับเลยก็จะเก็บศพเออจะเก็บเหล็กมานะครับ นี่แหละก็หล่อหลอม มาตีเป็น มีดนะครับเพราะนั้นมีดแต่ละเล่มของครูบาอาจารย์จึง มีความเข้มขลังมากๆนะครับ เนี่ยนะครับก็ตามนี้นะครับก็จะเน้นให้พี่น้องได้เห็นได้ชมกัน อย่างชัดเจนให้มากที่สุดนะครับ นะครับก็ต้องขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับในแต่ละวัน ที่ผมรีวิวแล้วก็ เข้ามาชมเข้ามาติดตาม กันโดยตลอดนะครับก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะครับ ก็ด้วยเจตนารมณ์เจตนาหลักของผมนะครับก็จะขอเป็นสื่อกลาง ในการนำวัตถุมงคลของครูบาอาจารย์ มารีวิว นะครับให้พี่น้องได้ชมได้เห็น ได้สัมผัสกับความคลาสสิก ที่ธรรมชาติดูง่ายๆมากนะครับนี่ตามนี้เลย นะครับ สวยงามนะครับ นี่ก็ จะเน้นให้พี่น้องทุกท่านได้ชมได้สัมผัสผ่านสายตาของท่าน ให้มากที่สุดนะครับ เพราะว่าการพึ่งพาตัวเอง นะครับถ้าเราพึ่งพาตัวเอง การเข้ามาดูบ่อยสัมผัสบ่อยนะครับมันก็จะทำให้เราสามารถวิเคราะห์ วัตถุ มงคลเก่าที่ถึงยุคได้ง่ายนะครับ เนี่ย หลักการพิจารณาก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ความเก่าความเป็นธรรมชาติ นะครับนี่แหละก็ประกอบในการพิจารณา นะครับ นี่แหละพี่น้องทุกท่านครับในแต่ละวันถ้ามีโอกาสผมก็ จะนำมารีวิวนำมาให้พี่น้องได้ชมได้ พิจารณากันอย่างต่อเนื่องทุกๆวันนะครับ เนี่ย นะครับสวยงามโบราณมากๆนะครับดูง่าย นะครับ ในแต่ละวันนะครับสำหรับผมก็เช่นกันก็ เมื่อมีโอกาสได้มาสัมผัสกับบารมีของครูบาอาจารย์นะครับก็ แน่นอนนะครับ มันเป็นความเชื่อ ทำให้เรามีความสุขทางจิตใจ นะครับเพราะว่า บารมีของครูบาอาจารย์วัตถุมงคลของครูบาอาจารย์ก็ ถือว่า เป็นกุศโลบายให้เรา คิดดีทำดีนะครับ มีเมตตาจิตต่อเพื่อนมนุษย์ซึ่งกันและกัน นะครับเพราะว่า โลกุตตรธรรม นะครับ คือธรรมที่ มวลมนุษย์ ในโลกที่ จะต้องยึดถือ ยึดเหนี่ยวนะครับ เนี่ย นะครับก็จึงถือว่าเป็นกุศโลบาย นะครับที่ครูบาอาจารย์ ครูบาอาจารย์ได้นำ วัตถุมงคลนะครับมาให้เราเป็นเครื่องยึดเหนี่ยว ในการสร้างคุณงามความดี นะครับก็ต้องเรียนกับพี่น้องอย่างนี้นะครับ นะครับพี่น้องทุกท่านครับ ก็เหมือนที่ผมบอกนะครับ <coughs> ท่านใดที่ เข้ามาชมแล้วถ้าคิดว่าดีมีประโยชน์นะครับก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ <coughs> แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกัน นะครับ ผมก็ เจตนารมณ์เจตนาหลักเหมือนที่เน้นนะครับก็จะ เมื่อได้วัตถุมงคลที่ ธรรมชาติดูง่ายโบราณเก่ามากๆก็จะนำมาให้ พี่น้อง ศึกษาเพื่อเป็นวิทยาทานนะครับเพราะว่า ถือว่าเป็นมรดกอันล้ำค่าที่เราจะต้อง เก็บรักษาเพื่อสืบทอดต่อไปตราบนานแสนนานนะครับ เอาละพี่น้องทุกท่านครับสำหรับวันนี้ นะครับก็ถือว่าเป็นวันมงคลอย่างยิ่งนะครับที่ผมได้มีโอกาส นำมาให้พี่น้องได้ชมได้สัมผัสกัน นะครับก็ถือว่า โชคดีนะครับ สำหรับวันนี้ก็ ไม่ขอรบกวนอะไรพี่น้องมากนะครับก็ขอ จบการรีวิวไว้แต่เพียงเท่านี้ก็พบกันใหม่ ใน อี พี หน้านะครับท้ายสุดสุดท้ายก็ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย คุณพระพุทธคุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ คุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์นะครับจงปกปักรักษาให้พี่น้องทุกท่านจงประสบแต่ความสุขความเจริญ คิดสิ่งใดทำสิ่งใดถ้าไม่ขัดต่อศีลธรรมแล้ว ก็ขอให้ประสบความสำเร็จ พลันสำเร็จ พลันสำเร็จสมความปรารถนาจงทุกประการเทอญ ผมสุรพัฒน์มีดหมอก็ต้องขอกล่าวคำว่ากราบสวัสดีพี่น้องทุกท่านครับ